โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ อ่ะนะครับ สวัสดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับ แผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ 23 นะครับ เมื่อวานไม่ได้มานะครับ เพราะว่าก็ให้แผนกันไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ให้แผนน้อยนะครับ แต่ว่าเป็นโซนที่ ถือว่าเป็นโซนที่ดีนะครับ แล้วก็ให้แผนเดียวด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงแผนทองคำเมื่อ วันจันทร์และวันอังคารเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะ นะครับ เมื่อวันจันทร์นะเราเนี่ย ให้เข้าตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวให้ย้อนกลับไปดูที่แผนก่อนนะครับ เมื่อวันจันทร์นะ นี่นะครับ นี่คือแผนวันจันทร์นะครับ เมื่อวันจันทร์เนาะนะครับ เรารอ buy เนี่ยโซนประมาณโซน3360 361 6263นะครับ ประมาณนี้กรอบสีขาวนะครับ ก็ลงมา ถึงโซน ประมาณ63เรานะครับ ถึง63เราเนาะนะครับ ก็คือกรอบสีขาวเราเนี่ยแหละนะครับ ประมาณนี้โซนนี้ประมาณโซนนี้เนาะนะครับ ก็ให้แผนกันไปนะ ผมก็ให้แผนกันไปตอนที่เขาย่อลงมาตรงเนี้ย64ถึง62นะครับ เนาะ นะครับ ส่วน TP เรานะครับก็ ถ้าเทียบกันก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ69 77 แล้วก็ 87 นะครับ แล้วก็ถ้าใครรันที่ผมบอกว่าไปขายโซนสีขาวนี้ก็คือโซนประมาณสัก334 340ไม่ใช่340 3,410 3,400นะครับ โซนกรอบสีขาวนี้ก็คือ เป็นแผนที่วางไว้ให้นะครับ ก็ถือว่า success นะครับ แผนนี้นะครับ ก็ แผนนั้นนะ แผนนี้นะก็ TP กันไปก็ประมาณสัก ประมาณ 2,000 จุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครรันไปเก็บโซนสีขาวก็ประมาณ 3,500 3,600 นะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็ไม่ได้ให้เลยนะครับ แล้วไม่ได้ให้เลย แล้วก็มาอัปเดต GU กันนะครับ อัปเดต GU กันนะครับ เพราะว่า GU เนี่ยเราให้กันไว้นะใน time frame ใหญ่นะครับ ก็คือรันได้เลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ไปต่อแล้วนะตอนนี้นะครับ GU เราเนี่ยจากโซนที่เราเข้าเนี่ย ก็เยอะแล้วนะ เยอะแล้วนะครับ ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ไปไกลแล้วนะครับ นะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ย มัน ประมาณ300 point นะ ถ้าวัดจากกราฟจริงๆก็ วัดจากกราฟจริงๆนะ GU นะ ก็ประมาณ 1,600 point แล้วนะครับ 1,600 point ประมาณนี้นะ 1,600 1,500 นี่นะครับ นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไปเยอะนะ แต่ว่าเราเล่นใน time frame H4 day นะครับ แล้วก็ week เนาะถือว่าเป็นราคาที่สวยนะ GU เรานะครับ เป็นราคาต้นๆเลยนะครับ เนาะเป็นราคาต้นๆเลย มีโอกาสนะ run ได้ยาวๆนะครับ เนี่ยเบรกแล้วนะครับ เบรกแล้วนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องรีบเนาะเราก็ แบ่งขายนะครับ GU เรานะ แบ่งขายไปนะ แบ่งขายกันนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับวิดีโอเนาะนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาเล่นแผนเมื่อวานกันนะครับ แผนเมื่อวานนี้ก็คือ ก็ให้กันแผนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้กันแผนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ buy 3391นะครับ3392นะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ นี่โซนนี้3392 3391เนี่ยกรอบนี้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ คาดการเอาไว้ว่ามันจะมาถึงเนาะนะครับ ก็ให้ buy กันไปเนาะแล้วก็ TP ประมาณ 1,800 point นะครับสำหรับห้อง VIP ก็ TP กันไปประมาณ 800 point นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ให้เลยนะครับ กราฟทองเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปก่อน นะครับ พอ TP แล้วก็ย่อเห็นไหมย่อแล้วก็ ไปต่อนะครับ ผมเองเนี่ย ก็มองตรงนี้ไว้ มองตรงนี้ไว้ กรอบนี้ไว้นะครับ กรอบนี้ มองกรอบนี้ไว้นี่ จะให้เติม จะให้เติม นะครับ จะให้เติม เพราะว่ารู้ว่า เอ้ย กรอบนี้ยังไงก็ไปแน่นอนนะครับ ยังไงก็มีโอกาสไปแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้แผนนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นการลงมาเคลียร์สภาพคล่องเนาะนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อเนี่ย ขึ้นต่อแน่นะครับ ตอนนี้มันเป็นการย่อลงมาพักตัว นะครับ แต่ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราที่เราจะวิเคราะห์กันเนี่ย หนึ่งมีการเคลียร์สภาพคล่องแล้วเนี่ย น่าจะมีการย่อลงมาเยอะนะครับ น่าจะมีการย่อลงมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันไปนะครับ ไล่ใน time frame day เลยเนาะนะครับ เนาะ เมื่อวานนี้ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเยอะแล้วเบรกเต็มแท่งด้วยนะ H4 นะครับ H4 day เต็มแท่งปิดเขียวนะครับ เนี่ยแท่งนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ คือตอนนี้ดูจากแท่งเทียนแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย มีลักษณะของการที่อยากจะไปต่อนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะยืนเหนือโซนนี้ได้นะ 3,400 ได้นะครับ เพราะว่า มีโอกาสที่กลับไปทำ all time high นะครับสำหรับทองคำเนาะนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี่ยถ้าโครงสร้างใหญ่มันจะเป็นลักษณะของ bullish flat นะครับ ก็คือ มีการ ยก และบีบอัดตัวเองนะครับแล้วก็บีบอัดตัวเองแล้วก็เบรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาเบรกขึ้นไปหน่อยแล้วเขาจะย่อนะครับ อาจจะเบรกขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็ย่อๆแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะย่อลึกนะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันก่อนนะครับแต่ว่า volume ฝั่ง buy ก็ยังดันอยู่นะเท่าที่ผมดูเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่มันจะ ลงมาถึงประมาณตรงเนี้ยนะครับกรอบเนี้ย นะครับกรอบเนี้ยนะครับ เท่าที่เราดูนะครับลอง Fibo ดู กรอบนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงมาประมาณกรอบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแผนเราก็จะมารอตรงนี้ การที่เขาจะขึ้นต่อได้นะครับขึ้นต่อได้เนี่ย ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วแท่งเทียน H1 เนี่ย เราเห็นแล้ว นะครับใครไปดู passion นะแล้วไปดูไอ้ตัว volume ของแท่งเทียนนะครับ candlestick นะครับ volume ตรงเนี้ยจะบอกว่า นะครับกรอบเนี้ยจะบอกว่า volume ฝั่ง buy เริ่มเบาแล้วนะครับเริ่มเบาแล้วนะครับเป็นการย่อลงมาเนี่ยเพื่อเก็บนะครับฝั่ง buy เริ่มเบาเนาะแต่ถ้ามาดูใน time frame M5 M15 จริงๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี volume แบบเล็กๆสะสมอยู่นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีการหลุดลงมาถึงบริเวณกรอบสี เหลืองที่เราตีกันไว้เนี่ยกรอบนี้นะครับ ผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอนะครับเรารอเนาะเราจะเล่นจังหวะสวิงเนี่ยนะครับตอนนี้มัน3 4 2 3ใช่ป่ะ3 4 2 3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โซนที่เราจะเล่นเราจะไปเล่นกันโซนนี้นะครับโซนนี้ เนาะ จากตรงนั้นถึงตรงนี้นะครับ 1,700 มีโอกาสเทนะมีโอกาสเทนะครับ แต่จะเทไม่เยอะนะครับเพราะ1ถ้าดูใน time frame ใหญ่แล้วกำลังฝั่ง buy เริ่มหมดนะครับแต่ว่า ฝั่ง buy เนี่ยโหแรงมากนะที่ขึ้นนะครับขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะ ลงมาเคลียร์ประมาณนี้นะครับโซนที่เราจะให้เล่นกันนะครับก็จะอยู่ประมาณ 3,410 นะครับ 3,410 สำหรับวันนี้ นะครับ อาจจะถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ว่าจะเป็นกรอบที่เราจะให้เล่นกันต่อนะครับกรอบที่เราจะให้เล่นกันต่อเป้าหมายระยะสั้นนะผมแจ้งเข้าไปแล้วนะครับบาง ในห้อง VIP นะครับคือ ระยะ 3,520 เนี่ยผมคิดไว้แล้วตีกรอบไว้แล้วว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสไปถึงโซนนี้เลยนะครับถึงโซนนี้เลย นะครับแต่ว่าอันนี้เราก็จะวางไว้ก่อนว่า มันมีโอกาสถึงกรอบนี้นะ กรอบนี้เราตีไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตีไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตีไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะ mark สีฟ้า mark ไว้ให้แล้วกันเนาะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอเค นะครับเป็นสีเขียวแล้วกันโอเคกรอบนี้เนาะนะครับแต่วันนี้เราจะ เล่นกันเก็บกันประมาณระยะไม่ไกลมากนะครับ ก็1,000กับ 2,000 จุดเนาะนะครับอันนี้ก็ 2,000 แล้วนะครับ โซนเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะส่วน stop loss จะอยู่ stop loss เราจะอยู่ใต้นี้เลย นะครับ stop loss เราจะอยู่ใต้ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณ10เหรียญเราก็จะให้ overlap กรอบเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การที่เราจะเทรดให้มันง่ายที่สุดเนี่ยคือการวางแผนไว้เนาะ วางกลยุทธ์เอาไว้นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยคือการไปคำนวณเงินนะครับตอนนี้ ตรงนี้ใช่ไหมนะครับถ้าเขาขึ้นเลยไม่เป็นไรขึ้นเลยไม่เป็นไรแต่เราจะรอเพื่ออะไรเพื่อจะได้ราคาที่ดีที่สุดเพราะวันนี้ผมมองว่าเขายังไม่ได้ราคาที่ดีที่สุดนะ เขายังไม่ได้ราคาที่ดีที่สุด นะครับ น่าจะเป็นการ รอให้คนติดบายก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีข่าวด้วยเนาะแต่เขาอาจจะวิ่งปกตินะครับ ส่วนเข้าประมาณนี้เนาะกรอบเข้าประมาณนี้นะครับส่วน TP เนี่ยระยะเนี้ยเนี่ยเราอาจจะ ให้ TP กันประมาณ 2,000 เนาะนะครับระยะนี้ถือว่าถ้าเขาย่อลึกเนาะนะครับคือแผนเนี้ยผมมองว่า เก็บได้ยาวนะถ้าสมมติลงมาตรงนี้จริงนะแล้วก็เก็บได้ยาวนะครับ แบ่งเก็บแล้วกันเนาะแบ่งเก็บนะครับ ตรงนี้ 1,100 ตรงนี้ 1,100 เนาะ เรายังไม่ได้พูดถึงโซนบนเนาะนะครับแต่ว่าโซนบนก็จะเป็นกรอบที่มันจะขึ้นต่อได้นะครับ เราจะให้กันวันนี้ก่อนนะครับ นะครับก็ TP ประมาณนี้เนาะนะครับเป็นโซนแล้วกันเนาะนะครับก็ให้เป็นกรอบเป็นโซนแล้วกันเนาะว่า TP จะอยู่ประมาณกรอบประมาณนี้นะครับส่วนที่เราจะเทรดกันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ รอที่เขาย่อลงมานะครับรอที่เขาย่อลงมานะครับถึงตรงนี้กรอบนี้นะครับสามารถเก็บได้ถึงกรอบนี้เนาะสีเหลืองนะครับแล้วเดี๋ยวผมแต้มสีให้นะ เป็นสีเขียวแล้วเนาะ เป็นกรอบสีเขียวนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ลักษณะก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเราดูเรารู้แล้วเนี่ยชุดนี้ก็จะมีการเทขายระดับหนึ่งเนาะนะครับแล้วเราก็มารอเป้าหมายโซนนี้นะครับเราจะไม่รู้ว่าเขาจะเทมาระดับไหนนะแต่ว่าเราจะตั้งป้อมตรงนี้เนาะส่วน stop loss เนี่ยเราก็จะดูว่า stop เนี่ยเราจะได้ตรงไหนบ้างนะครับ stop เนี่ยผมอยากจะให้อยู่ประมาณใต้นี้เลยนะครับ คือถ้าเราเล่นเนี่ยสวิงเนี่ยเวลาเขาทำสภาพคล่องหรือเคลียร์เนี่ยเราเนี่ยอาจจะโดนก่อนที่เขาจะขึ้นนะครับโดนก่อนที่เขาจะขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเราจะยอมอยู่ที่10เหรียญนะครับ แล้วเราก็ดูโซนแล้วมันก็ควรจะเหมาะสมประมาณนี้เนาะ เหมาะสมกับโซนเนาะนะครับแล้วก็ ยอมอยู่ประมาณนี้เนาะนะครับ บางทีบางคนเล่นสั้นก็มองว่าพันจุดมันเยอะไปบางคนก็500บางคนก็300อะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราคำนวณดีๆอ่ะมันก็สมควรกับกราฟปัจจุบันนะสมควรกับกราฟปัจจุบันนะครับ คือบางทีเราต้องเข้าใจด้วยนะสถานการณ์นี้นะครับ มันก็จะเป็นกรอบที่แบบ เล่นความผันผวนสูงนะครับบางทีเนี่ยเสียโอกาสเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวแวะไปดู BTC กันหน่อยนะเดี๋ยวผมแคปลงห้อง VIP ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวแวะไปดู PTC กันหน่อยนะว่าเป็นไงเนาะนะครับ มันเป็นโซนลงมาย่อมาเทขายเนาะแล้วก็เป็นโซนเก็บของนะครับ ตอนนี้มัน sideway เนาะนะครับ น่าจะมีการพักตัวแล้วเบรกขึ้นต่อนะครับ ตามโครงสร้างที่ผมบอกนะครับ เนาะตามโครงสร้างที่ผมบอกที่เราวางแผนกันไปเนาะเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับเนี่ยน่าจะย่อลงมาแล้วก็เก็บได้ประมาณนี้นะครับ เก็บโซนประมาณนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเป็นกรอบของการสะสมราคาอยู่นะครับ กรอบสีน้ำเงินนี้เนาะนะครับ ก็สามารถสะสมได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้เทรดเป็น spot นะครับ โอเคนะครับ สวยงามนะ ดูวันนี้น่าจะเทขายเนาะเทขายระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็จะยอมโซนนี้เนาะเพื่ออะไรยอมเพื่ออะไร ยอมเพื่อจะหาโซนที่จะเข้าใหม่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับ แผนวันนี้นะครับ แล้วก็นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ ใครนะครับที่อยากจะเข้าร่วมเทรดกับเรานะครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่นะครับ ก็คือ Snap Go 20 นะครับ เทรดครบรับทองนะครับ คือทางเราเนี่ยใครที่สะสมครบ20 หลอดของกับเรานะครับ เราจะแจกทองเลยนะ แล้วก็คะแนนนะครับ ถ้าใครเปิดของ KCM นะ ก็สามารถเอาคะแนนที่เราสะสมเนี่ยไปรวมกับ KCM ได้นะครับ เพราะ KCM ก็จะแจกของรางวัลเป็น royalty เหมือนกันนะ จะเลือกทองอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าหลอดอันเนี้ยก็จะไม่หายไปนะครับ หลอดอันเนี้ยพอครบ 20 ก็แลกกับทาง The Snap ถ้าครบ 100 ก็แลกกับทาง KCM ได้นะครับ หรือว่า เป็นโบรกอื่นนะครับที่มีอยู่ใต้แสงอยู่กับผมเนี่ยก็มีหลายโบรกอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาถามได้นะครับ ว่าจะเลือกอันไหนชอบอันไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ Snap Go นะครับ Snap Go 20 นะครับ ฝากด้วยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ใครสนใจที่อยากจะเปิดพอร์ตนะครับ ก็สามารถที่ คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกัน